รู้หรือไม่ครับว่าโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรม โดยเฉพาะในกรณีนี้เรากำลังพูดถึงของ Microsoft Word นั้นมีอันตรายนะครับในการที่คนที่จะ
ครับ
hack เข้ามานั้นสามารถที่จะ hack เข้ามาในเครื่องของเราได้จริง ๆ ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ Twitter @naosec ได้โพสต์ถึง maldoc malicious office documents หรือว่า malware บนไฟล์เอกสารใหม่ ซึ่งใช้ช่องโหว่ของ Microsoft Word เพื่อยึดและทำการรีโมทคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ๆ จะอาศัยช่องโหว่จากฟีเจอร์ Templates ใน Microsoft Word ที่อนุญาตให้โปรแกรมนั้นสามารถโหลดและรันโค้ดจากแหล่งภายนอกได้ โดยจะเปิดลิงก์เพื่อโหลด HTML และรันคำสั่งเป็นชุดผ่านทาง PowerShell เพื่อเปิดใช้เครื่องมือ MSDT หรือ Microsoft Support Diagnostic และใช้ในการควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์อีกที จริง ๆ แล้วนั้นเครื่องมือ MSDT หรือ Microsoft Support Diagnostic Tool นั้นเป็นเครื่องมือของทาง Microsoft เอง ซึ่งใช้สำหรับการ debug ปัญหาต่างๆ ที่ผู้ใช้พบเจอ แต่ว่าในกรณีนี้กลายมาเป็นช่องโหว่สำหรับการ hack คอมพิวเตอร์ซะงั้นแหละครับ ในกรณีที่พบนี้นะครับ ไฟล์ที่มีช่องโหว่เป็นไฟล์สกุล .rtf หรือว่า Rich Text Format แม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดไฟล์ตัวนั้นขึ้นมาด้วยซ้ำไป ทีนี้นะครับ hacker ก็จะทำอะไรกับคอมของเราก็ได้ ไม่ว่าจะโหลดโปรแกรมมัลแวร์โหลดไฟล์ต่างๆ ขโมยข้อมูลและอะไรก็ตามที่สามารถทำได้ ยังไงก็ตามนะคือเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ขึ้นมาในวันที่
อือฮึ
27 พฤษภาคม
ครับ
หลังจากนั้น patch ของ Microsoft นั้นไม่ได้มีการแก้ไขใดๆ แต่ว่ามีการบอกว่าวิธีการปิด MSDT เนี่ยมันปิดยังไง เพื่อป้องกันตัวเอง
สมัยเนี้ยคนที่จะทำงานอยู่ในบริษัท หรือว่าไป present งานเขาจะดาวน์โหลด template ในออนไลน์ ซึ่งก็จะเป็นนิยมอยู่ตอนเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าน่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ น่ากลัว
ใช่
ถือว่านี่เป็นดิจิทัลวัคซีนนะครับ เป็นการ upskill ให้ทุกท่านได้รู้ตัวไว้นะครับ